นี่จ๋าท้องอยู่นะคะ แต่หลายคนบอกว่าทำไมท้องแล้วไม่เห็นโทรมเลยหน้านี่ยังคงเหมือนแบบว่าคนไม่ได้ท้องเลยนะคะ หน้าสดใสปิ๊งเพราะว่าใช้คู่หน้าใสของอีฟสองตัวนี้คู่ขายดีที่สุดของแบรนด์แล้วนะคะ ตอนนี้เซรั่มอีฟแล้วก็ครีมเจลอีฟนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าเซรั่มอีฟนะคะ เป็นอาหารผิวสำคัญเลยทุกคนที่ทำให้ผิวหน้าของเรานะขาวกระจ่างใสลดรอยสิวฝ้ากระจุดด่างดำกระชับรูขุมขนผิวหน้าเต่งตึงคือเลิศมากทำให้เราหน้าสดก็ยังคงใสปิ๊งอยู่แบบนี้นั่นเองนะคะ ตัวที่สองนะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าครีมเจลอีฟนะคะ ก็จะเน้นในเรื่องของความขาวกระจ่างใสเลยนะคะทำให้หน้าสดนี่ก็คือขาวใสปิ๊งแบบนี้ ดูไม่โทรมเลยนะคะ ไปให้ทั่วๆนะคะ หน้ามันก็จะนุ่มชุ่มชื้นนะคะ แถมขาวกระจ่างใสด้วยนั่นเองสองตัวนี้แหละคือตัวที่จ๋าใช้ตลอดนะคะ เช้ากับก่อนนอนใช้ตั้งแต่ก่อนท้อง ยันท้องก็ยังคงใช้อยู่ใช้ตั้งแต่ท้องหนึ่งท้องสองท้องสามจะกี่ท้องหน้าสดก็ยังคงใสปิ๊งอยู่อย่างนี้ ไม่มีโทรมเลยนะคะ และเรื่องความปลอดภัยนะคะจ๋าบอกเลยว่าปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าอะไรรู้ไหมจ๋าตั้งใจทำมาใช้เองเลยนะคะ คิดค้นสูตรเองผลิตเองภายใต้โรงงานของเราเองควบคุมมาตรฐานของเราเองนะคะ แล้วก็ผลิตเองใช้เองรีวิวเองผลจากการใช้ก็อยู่ที่หน้าของพวกเราเองด้วยนะคะใครอยากหน้าใสแบบพวกจ๋านะคะ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลย เพราะแบรนด์อีฟเราไม่ขายปลีกแข่งกับตัวแทนค่ะ กดได้ที่ตะกร้าตัวแทนอีฟทั่วโลกได้เลยจ้า